แต่สำหรับการถูกคอมเมนต์ด่ารุนแรงในโซเชียล ถามว่าจิตสำนึกของนักแสดงอยู่ที่ฉาก สาวเฟิร์นเผยว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่ทำงานในวงการมา ซึ่งคำพูดที่แรงที่สุดไม่ขอบอก แต่เป็นคำที่ไม่คิดว่าจะแรงได้ขนาดนี้ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะเฟิร์น นพจิรา รับเสียน้ำตาถูกตราหน้าด้วยคำนี้ ในดราม่าวางยาแมว รับเสียน้ำตาถูกตราหน้าด้วยคำนี้ ค่ะได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังดราม่าซีรีส์แม่หยัว มีการวางยาสลบน้องแมว เพื่อนำมาเข้าฉากถ่ายทำสำหรับนางเอกสาวลูกรักช่องวัน 31 เฟิร์น นพจิรา ที่เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในฉากดังกล่าว และถูกคอมเมนต์ด่าทอในแฮชแท็กแบนแม่หยัวซึ่งเจ้าตัวเผยว่าในฐานะนักแสดงไม่สนับสนุนการทารุณกรรมสัตว์อยู่แล้วเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่นักแสดงมีหน้าที่ทำงานของตัวเอง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับเรื่องอื่นๆ จึงไม่สามารถตอบในเรื่องเหตุการณ์วางยาสลบน้องแมวได้ ส่วนภาพที่คล้ายว่าสาวเฟิร์นมีอาการตกใจตอนที่น้องแมวชักกระตุกตอนวางยา เจ้าตัวไม่ขอลงรายละเอียด แต่สำหรับการถูกคอมเมนต์ด่ารุนแรงในโซเชียล ถามหาจิตสำนึกของนักแสดงที่อยู่ในฉาก สาวเฟิร์นเผยว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่ทำงานในวงการบันเทิงมา ซึ่งคำพูดที่แรงที่สุดไม่ขอบอก แต่เป็นคำที่ไม่คิดว่าจะแรงได้ขนาดนี้ ซึ่งตนยืนยันว่าอยากให้เรื่องทุกอย่างจบไป จึงไม่ขอใช้กฎหมายจัดการเหมือนสาวใหม่ดาวิกา ส่วนกรณีที่แฟนๆจับจิ้นกับสาวใหม่ดาวิกา สาวเฟิร์นเผยว่าฉากดังกล่าวเป็นเพียงการทำงาน ต้องบอกว่าเค้าโครงประวัติศาสตร์ไม่ได้เกิดขึ้น แต่เป็นการเขียนเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดสีสันเท่านั้น กับสาวใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนี้ ก็เตรียมจัดงานมีตติ้งคู่เป็นครั้งแรกที่โดคอลเล็กนั่นเอง